นายวิ่งซิกแซกมากอะ เอ้ย เจอแล้วอ้าวลูก ไปไหนแล้วตกใจหมดเลยไม่มันมาแล้ว นายทำอะไรเหรอ นายทำอะไรเราอ่ะ สวัสดี เอาติด เอาติดอ่ะ เขาเข้ามาแล้วอ่ะ ไม่ละกัน นายติดเหรอแล้วเราจะไปยังไงเราจะไปทางไหนได้ล่ะเพื่อน <laughs> นายติดเหรอ ตามเพจ Facebook ใช่ไหมเราต้องไปไหนเนี่ย Recharge Station แบบก็ไม่มีบอก อันนี้เหรอนี่ป่ะ Recharge Station นี่ไงเจอแล้ว โอ้ยตกใจ อ้าว ตายจริงป่ะเนี่ยอ้าวตายจริงเหรออ้าวตายเหรอ ตายเหรอไม่นะเกิดอะไรขึ้น เพจตาม Facebook กับตัวดีเลยใช่ไหม
Attendant is free to roam the building. It will find you.
เก็บได้ไหมอะ โลภอีกโลภอีกอยากได้ของ โลภมาเก็บของบั๊กเหรอใช่งั้น ตายใน cutscene เฉยเลยต้องไปที่ชาร์จด่วนเหรอนี่มีความงกเล็กน้อยมาเก็บของแหละ อะไรวะ ตายได้ไงวะ <laughs> อะไรอ่ะตายได้ยังไงอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะตายได้ยังไง